วันนี้ พามาดูเลมอนไลม์นะครับจะพาตัด เลมอนไลม์มีลูกเยอะเลย ต้นนี้ ให้ให้ลูกให้ไหลมาเยอะมาก ให้ให้ไหลเยอะมากเดี๋ยววันนี้พาไปตัดแล้วก็เอาลงกระถางใหม่ เอาลงกระถางใหม่นะครับสวยมากเลมอนไลม์สีจะ สด นะครับใบจะเป็นสีด่างด่างสีเขียวเข้มๆแล้วก็เขียวอ่อนๆเขียวอ่อนๆด่างเลมอน เหมือน เหมือนไอติมไอติมอะไรวะสวัสดีค่ะ เหมือนไอติมรสมะนาวจะประมาณนั้นนะครับ ลายจะสวยมากนะครับ เดี๋ยว มาดูตรงนี้ก่อนเพราะว่า ต้นนี้ทำกระถางล่อรากเอาไว้ นะครับ ซึ่งรากเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้เลยนะฮะ ตัดตรงนี้เลยนะมีท่อนไหล ตัดออก ครับ แล้วก็ จะขุดนิดนึงจะขุดนิดนึง เพื่อให้ได้ตัว เลมอนไลม์จะ
ไม่ถอดรองเท้า
จะรากเยอะมาก
เจ็บยังไม่ถอดหรอมันแน่นเหรอ ไหนแม่ดูสิพ่อขาจับแขนแม่ไว้
ได้ไป
ที่วางที่ดีสิ อ๋อไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวเอาไว้ใส่เต้นวันคริสต์มาส
โอ้ อันนี้ดึงรากขาดเลย
เดี๋ยวแม่พาอาบน้ำจะได้กินข้าวมันหนาวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ดึงรากขาด แต่ก็ไม่เป็นไร
เขาจัดต้นอันงานต้นไม้อยู่ชั้นสามว่า
นะ นี่
เขาไปเห็นหงสุวรรณต้นแบบ
สวย
อ้อมซ้ำนี่ละมั้ง
สวยมาก แต่ว่ารากดึงขาดไปพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยรากมันเต็มกระถางไม่ได้ ก็ทีดูตรงข้างในกระถาง รากเต็ม แล้วก็ตัวนี้นอกจากมีรากแล้วยังให้ไหลเล็กๆมาด้วย อีกหนึ่งไหล นะครับใครสนใจนะต้นนี้ เดี๋ยวปล่อยขาย หนึ่งต้นสามใบ ใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็แถมไหลด้วย อ่า อ่าอ่าอ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาผสมดินกันนะครับ
กระบองเพชร
ส่วนผสมก็จะมีอ่านี่มีดิน อ่า ดินใบก้ามปูดินใบก้ามปูผสม รวมกับ มะพร้าวสับนะครับแล้วก็ มีปุ๋ย มูลไส้เดือน มี อะไรนะเขาเรียก vermiculite vermiculite แล้วก็อันนี้ก็เป็น
เพอร์ไลท์
peat moss ผสมใส่ด้วยกัน โอเค อ่า ใส่ยากันแมลงลงไปนิดหน่อยนะครับกันพวกมดพวกแมลงพวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ นะครับใส่ผสมลงไปเลย ใส่ผสมลงไปเลย
เป็นสีชมพูเหรอ
ดินขนาดประมาณนี้ก็ใส่สักสองช้อน
แม่มันเป็นสีชมพูเหรอ
สองช้อนโต๊ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ขอดูในกล้องหน่อย
อันนี้เป็นยาป้องกันแมลงนะ ผสมลงไป แล้วก็ อันนี้เป็นตัวกันเชื้อรา กันเชื้อราในดินจริงๆจริงๆคือ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ผสมน้ำฉีดพ่น นะครับผสมน้ำฉีดพ่นทางใบก็ได้แต่วิธีนี้
ไตรโคเดอร์มา
ผสมลงดินเลย ผสมลงดินปลูกเลย
โอ้ยสีขาว
ครับ
โอ้ยสวยงาม
นะพอประมาณพอประมาณ กันเชื้อราเป็นเชื้อราดี ไล่เชื้อราร้ายออก ครับแล้วก็ผสมดินเข้าไป โอเคแล้วทีนี้ก็เตรียมปลูก
ผู้ช่วยค่ะวันนี้
ช่วยก็ได้
เด็กหญิงเอลเซ่ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะเด็กหญิงเอลซ่านะคะ
ช่วย ช่วยถือกระถางหน่อยลูก
อ่าช่วย
ช่วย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 เฉยๆแหละ
ช่วยเฉยๆนี่แหละ มากระถางค่ะ นั่งเหยียดขานี่เขาเขาไม่ดีนะ อ่า
แต่หนูชอบนั่งเหยียด
แยกกันไว้เลยขอบคุณค่ะ
ผสมทิ้งไว้ได้ไหมคะ
ผสมทิ้งไว้ก็ได้แต่ไม่ควรนาน ก็ควรจะเอามาใช้ซะ ครับ
นี่นะต้นที่เราจะทำการแยกวันนี้ เลมอนไลม์
เลมอนลามกิโก เลมอนลามกิโก
ลายกำลังสวยเลย
นี่ฮาพาเลย
ไหน นี่
ลายลายจะเหมือนไอติมรสเลมอน อ่าไอติมรสเลมอนโอ้คนตีนกูทิศ นะต้นแรกเลย ต้นนี้เราใส่กระถางล่อรากเอาไว้นะครับแล้วก็มีไหลออกมาแล้วด้วยพร้อมออกลูกต้นนี้เป็นลูกที่พร้อมจะออกหลานอ่าเป็นลูกที่พร้อมจะออกหลานละ มีไหลโผล่มาแล้วนะครับ อ่าใครได้ต้นนี้ไปได้แถมนะได้แถม
หนูจะไปไปเข้า
รากสะบึมมากรากสะบึมมาก
เอาเก้าอี้กัน
เต็มมากนะครับ ขุดลงไปนิดนึง ปลูกไม่ยากครับ ปลูกง่ายตายยาก เลี้ยงง่ายด้วย ออกให้ลูกไว ให้ลูกไวด้วย
เป็นยังไง
เป็นยังไง ได้แล้วหนึ่งกระถางนะครับ ตรงนี้ มีไหลอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาโผล่ออกมา อ่า นี่เจอแล้ว
เลมอน
เลมอนลาม
เลมอนลามค่ะ
อันนี้หนูมาทำอะไร
สี่ต้น
โอเค อ่ะ วางไว้ตรงโน้น
อืม ต้นนี้สวยนะต้นสุดท้ายเนี่ย
สวยอยู่แต่ไม่ได้เบ้ามาเลย <laughs> ดึงขาดมาเลย แต่ไม่เป็นไร